สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมากราบนมัสการหลวงพี่โต้งครับ มาขอแนวทางเลขคำนวณเนาะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเลขของหลวงพี่ครับ แต่ว่างวดนี้สิเป็นยังไงก็ตามต่อเนาะครับตัวเลขคำนวณก็มีเขามีลดครับท่านผู้ชมครับ เขางวดหนึ่งลดงวดหนึ่งหรือเขาสามงวดลดงวดหนึ่งมันที่เป็นทำนองนั่นครับเลขคำนวณเอางวดนี้มาตามต่อครับ ว่าหลวงพี่เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดครับตามแอดมาครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อ
ขอเสียงจากหน่อยในเด้อครับ
เอาได้พอได้
ครับ
เสียงเบากันบ่
เสียงเบาหน่อยนึง
พูดถึงว่างวดเมื่อกี้ก็โอ้เนาะทั้งบนทั้งล่าง
ลด
ครับ
เนาะแต่ว่าก็เป็นจังซี่ละเลขคำนวณเนาะมันก็มีเขามีรุด
แม่น
แต่ว่ารุดแต้มเดียวนี่นะ
ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มนี่ไหม
ครับ ส่วนหน่อยดอกพอที่ ลูกจะย้ำบ่ว่าส่วนหน่อยดอกลูกก็ย้ำประจำเนาะว่าถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์
แมน
ถ้ามีหกต้องมีเก้า
ครับ
คือจังงวดเมื่อกี้ก็ มันมี15 17แต่ว่าก็ส่วนหน่อยที่ว่าโยมเพิ่นซื้อ07นำ
แมนมันก็ส่วนหน่อยคือว่าเพิ่นก็
ครับ ว่ามันหลายตัว
<laughs> อยากลงทุนหน่อย
ครับ มันหลายตัว
อยากลงทุนหน่อยๆแข็งๆนี่แล้วเนาะผู้ใดก็ได้
ก็เลยก็แม่น
เพราะว่า ทรัพย์มันก็แห้งหายากเนาะ
แม่นอยู่ดอก
เพิ่นก็อยากลงทุนหน่อยๆแล้ว แต่ว่าคันบ่เพิ่นผู้เพิ่น เสี้ยนอีหลีก็ถือคือเก่าล่ะคัน เลขเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงอยู่แล้วเนาะส่วนมาก ผู้เพิ่น
พูดถึงว่า
นักเล่นเพิ่นวัน
เลขวิ่งงวดเมื่อกี้ก็เขาอยู่เน้นให้เจ็ดก็เขาเลขวิ่งอยู่
ครับเลิกวิ่งเขาเพราะว่าเน้นเจ็ดเนาะ
ครับ แต่สูตร
งวดนี้เลขวิ่งเลขเด่นเน้นตัวไหนครับพี่
นั่นล่างนี่ให้เน้นเจ็ดเลยพอ
ล่างเน้นเจ็ด
ครับ
เลขวิ่งเนาะวิ่งล่างเจ็ดเนาะ
ครับ ข้างบนนี้ให้วิ่งเก้าว่า
บนวิ่งเก้าล่างวิ่งเจ็ดครับสำหรับงวดนี้ครับ
ครับ และ ไว้ว่างวดนี้จะมีเลขสามตัวนำที่ว่าหลวงปู่เพิ่นส่ง
โอ้วันนี้มีเลขสามตัวน้ำที่ครับ
เลข แต่ตัวเลขขันน้ำมนต์มาให้ลูกเบิ่ง ที่ตัวเลขขันน้ำมนต์นั่นที่เห็นนั่นมันเป็น ตัวนี้ว่าสามตัว พูดถึงว่า คำนวณนี่สูตรใหม่ก็รุด39มันบ่ออก92เนาะ
ครับ
93 39โอ้ ก็ชุย เฉียด ลูกเอาแต่สูตรเก่า เพราะว่าแต่เอาสูตรใหม่มา ไปคำนวณเบิ่งแล้วมันคนละตัวมันสีหลายตัวไปหน้า ลูกก็เลยเอา สูตรเก่าที่ว่ามันเขาดี
เอาสูตรที่มันเข้าดีแม่นบ่ครับ
ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างที่ว่าสูตรนี้ที่ว่ามันเข้ามากก็ได้ ได้ปล่อยไป กันว่าบนมันก็เข้าบนล่างก็มาล่างโลด
ครับ
มันจะบ่บนบนล่างหรือล่างจะบ่ขึ้นบนส่วนหน่อย ที่ว่ามันจะสลับกัน ที่ลูกขีดเส้นใต้ไว้นั่นคือเน้น ให้ แต่กลับน้ำแม่เด้อ กลับน้ำเนี่ย มีตัวใดอัดเข้าไปรวดเน้นล่างความ
เน้นล่าง เลข3ตัว910
ครับ ถ้าบ่มา910จะเอา190ก็ได้ หรือ091ก็ได้ นี่งามความ
ที่จริงเลขงามนี่เนาะ
ครับ
อันนี้ปู เฒ่าเพิ่นส่งมาให้ที่ครับ
ครับ
ปูเฒ่านี่เพิ่นเคยแต่ก่อนเพิ่นเคยมาหาไอ้หลวงพี่อยู่กุฎแห่ดีเนาะ
แม่นเคยไปบิณฑบาตนำกันอยู่สอง มื้อสามมื้อนี่ล่ะ
ครับ
เรา ย่างบ่ไหวก็เลย แต่โยมพ่อเพิ่นก็เลยมารับไป เดี๋ยวนี้เราไปอยู่อยุธยาบ่
โอ้ตอนนี้เราไปอยู่อยุธยาแล้ว
เราว่าจะขึ้นมาเล่นน้ำลงมาเล่นน้ำอยู่ว่าซั่น
ที่มาเด่นทั้งพี่เยอะจี
ครับ
พอพื้นเลขเข้านี่เป็นสูตรเดิมเนาะ
ครับสูตรเก่า
สูตรเดิมนี่มันก็เข้าดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ เพราะว่าแต่เอาสูตรคำนวณเอาสูตรใหม่ที่ว่าบนสองคู่ล่างสองคู่นั่นมันได้คนละตัว มันสิกลายเป็นว่าเอา
เลขหลาย
ครับเลขหลายตัวไปหน้า ลูกก็เลยเอาสูตรที่ว่ามันเข้าดี
ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เข้าดีเนาะ
กันว่าบน แม่นเพราะว่าสูตรนี้ก็โดนแล้วมาโดนแล้ว นะ พูดถึงว่าสูตรใหม่ที่บนสองคู่ล่างสองคู่มันก็37 39ก็ล่างมันเป็นออก92เนาะ
แม่น
โอ้ยแต้มเดียวนี่ สูตรใหม่ก็ได้93ก็บ่93บ่เนาะพ่อ
ครับ แต่ว่าเลขเด่นงวดนี้ มีตัวใดครับมี7บ่ครับ
ครับ
7เด่นบนบ่ครับ
7นี่เน้นล่างวิ่งล่างเลยพ่อ
โอ้ 7 7 7วิ่งล่าง
ครับ9นี่วิ่งบน
9วิ่งบนเนาะ เพชรด้วยหลายมือแล้วบ่ครับนี่
ก็ ต้องวดมันละไอ้
ได้ไปแต่ต้องงวดติ
โยมเพิ่นขอ ผู้เพิ่นถูกเพิ่นขอต่องวด
โอ้เพิ่นซุ่มเพิ่นถึงน้ำติ
ครับก็เลย คำนวณให้ต่องวดแต่ก็มาคำนวณซ้ำแล้วซ้ำอีก2 มื้อ 3 มื้ออยู่
มาวิเคราะห์เบิ่งคักแล้วติ
ครับ
เด่นบน เด่นบนเก้าบ่
ครับ
โอ้ย
วิ่งให้วิ่งเก้าบน
เอาวิ่งเก้าแต่ว่าเลขจับคู่บน ผมมีเก้า
63 ครับ6 6กับเก้ามันตัวเดียวกันเพราะว่า
อ๋อมันกลับหัวกลับหางได้เนาะ
ครับ วันเนี้ย93วัน มันตามกลซะ
<laughs> ว่าเนี่ยแล้ว วิ่งบนเก้าวิ่งล่างเจ็ดเนาะ เลขงวดนี้ บน 6 4 6 3 8 4 8 6 9 4 9 7 9 4 9 7 7 4 7 2
สามตัวเป็นแบบนั่นอยู่ดอกว่าเพราะว่า1กับ0ก็แทนกันอยู่แล้วก็ซ้ำเหมือนเลขคู่เดียวอย่างนี้
เป็นมันแมน
เลขสามตัวก็ได้
มันคือจังเลขคู่เดียวกันเนาะ
ครับ ที่ลูกขีดเส้นใต้ไว้คือเน้น คือมักส่วนตัวนั่นล่ะเพราะว่า
เอาเพื่อน เน้นนี่เน้น97นี่มันวะ
ครับ9779กลับน้ำเนี่ย
9779กลับน้ำเด้อพี่น้อง FC ก็ได้
ว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะพ่อ
ครับ ตัวเลขมันก็เป็นไปได้หมดนะ
คือบ่กลับนี่ก็มันสิตับ
<laughs> ตับแตกนะมันว่า
แตกตับแตก ที่ได้เจ็บท้องเนาะ
สื่อน้ำกลับน้ำครับ ครับสิว่าได้ว่าโอ้ยเนาะ
ที่ได้ห้องเจ็บท้อง
เอาแล้วเลขงามอยู่หมดนี่ก็ได้ เอาพี่น้องกลับไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับตัวเลขทุกตัวนี่ก็มีเขามีหลุด ตัวเลขมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวครับ
แม่น ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับหลวงพี่เรา ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทาง
คือแนวทางนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าลูกก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดคือกัน ก็เป็นแค่แนวทางถ้ามัก ก็จัดเนาะบ่มักก็ผ่าน
มักกระจัด ขัดก็ผ่านเนาะ เอาพื้นรัก เอาพื้นบนนี่ก็มี อันพี่น้องมากบนกระจัดบนเลยครับ63 64 684 86เลขก็บ่หลายตัว ล่างก็มีสี่คู่บนสี่คู่แค่นั้น
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อสูตรนี้
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่หมายเลขโทรของหลวงพี่น่ะ บอกหมายเลขโทรเพิ่นก็ได้ 0629958361
เห็นบ่
เบอร์โทรของหลวงพี่ 0629958361 ครับ ถ้าพี่น้องอยากร่วมทำบุญ มุ่งหอประคุดครับหอประคุดเนาะขาดสังกะสีอยู่ถ้าพี่น้องผู้ใดมี จิตศรัทธาอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยากร่วม กินร่วมทานก็เชิญได้ครับตามหมายเลขโทรนี่แหละครับ 0629958361 ครับ ครับสายบุญเนาะครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ต้องกราบ ขอบพระคุณหลวงพี่และกราบนมัสการครับ
ขอให้เจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้ สาธุ
สาธุ